คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่า ซื้อท่อยางเสริมแรงมาใช้งานในการดูดส่งผ่านน้ำร้อน ถึงแม้จะเลือกไซส์ได้อย่างเหมาะสม ทนแรงดันได้ตามสเปค แต่ท่อก็ยังแตก ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ สิ้นเปลืองทั้งเวลาและต้นทุนที่สูงขึ้น สาเหตุเกิดจากอะไร และต้องแก้ปัญหาแบบไหนติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ คุณรู้หรือไม่ ท่อยางเสริมแรงส่งผ่านน้ำร้อนที่มีการผลิตและจำหน่ายกันโดยทั่วไปนั้น มักจะผลิตมาจากยาง NR สำหรับการใช้งานส่งผ่านน้ำที่อุณหภูมิห้องทั่วไป หรืออุณหภูมิไม่เกิน 70 องศาเซลเซียส ก็ยังสามารถใช้งานท่อที่ผลิตมาจากวัตถุดิบยาง NR ได้ค่ะ แต่ในกรณีที่ต้องส่งผ่านน้ำร้อนที่อุณหภูมิสูง 85 องศาเซลเซียสขึ้นไปเนี่ยสิ ท่อส่งผ่านน้ำร้อนที่ผลิตมาจากยาง NR ไม่สามารถใช้งานได้ดีต่อไป จึงส่งผลให้เจอปัญหาท่อยางแตกบ่อยๆ นั่นเอง วิธีแก้ง่ายๆ ก็คือการเลือกใช้ท่อยางส่งผ่านน้ำร้อนที่ผลิตมาจากยาง EPDM เนื่องจากยาง EPDM มีความสามารถในการทนความร้อนสูง ซึ่งยาง EPDM สามารถทนความร้อนสูงสุดถึง 160 องศาเซลเซียส และที่สำคัญท่อยางชนิดนี้ยังทนต่อน้ำ น้ำร้อน ไอน้ำ รวมทั้งสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็น UV โอโซน แสงแดดได้อย่างดีอีกด้วย หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับท่อยางส่งผ่านน้ำร้อน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ TECH HOSE ผ่านช่องทาง LINE Official Account @PTIGLOBAL หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577145 หรือเบอร์ 0982539956